โอ้ยแม่จอดก่อนแม่จอดจอดจอด
อะไรอีกเนี่ย อะไร
หุยแม่ดูจักรยานคันนั้นสิหนูอยากได้อ่ะ
นี่หนูปั่นแล้วนะ
พี่หยก มีคนมาปั่นจักรยานพี่หยกอะ
ไหนเกล
นู่นนะเฮ้ยฮะ
ฮะ จักรยานพี่
เฮ้ยสนุกมากเลยแม่
เดี๋ยวเกลไม่เดี๋ยวพี่ เฮ้ยลมเย็นจังเลย
โอ้วันนี้ลมเย็นมากเลยนะพี่หยกนะ
อืมแล้วทำไมเราต้องมาปั่นจักรยานเนี่ยลมเย็นๆแบบนี้มันควรนอนอยู่บ้านเกล
โอ้ยไม่คุ้มหรอกร่างกายเราต้องแข็งแรง
แข็งแรงอะไรพี่อยากนอนเนี่ยโอ้
โอ้ยไม่ต้องนอนหรอกป้าไปขี่จักรยานเลย
โอ้ยลมเย็นๆอย่างนี้มันต้องนอน
พี่หยกเราจะมามัวนอนอะไรเราต้องเอาจักรยานมาโชว์สิของพี่หยกเนี่ยโอ้โหห้าพันเลยนะของหนูนี่สองพัน
เออ ไอ้ห้าพันก็ห้าพันเถอะไอ้เพื่อนพี่พี่เดี๋ยวนัดมันก็มาแต่ตอนเนี้ย ห้องน้ำเถอะเกลไม่ไหวละ มันมาแล้ว
ปวดเหรอ
มันมัน
เอองั้นหนูไปด้วยนะหนูปวดฉี่เหมือนกัน
รอก่อนพี่เดี๋ยวพี่มาโอ๊ย
เดี๋ยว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 รอด้วย
โอ้ยแม่จอดก่อนแม่จอดจอดจอด
อะไรอีกเนี่ย อะไร
หุยแม่ดูจักรยานคันนั้นสิหนูอยากได้อ่ะ
เขา
แม่ถ้าแม่ซื้อให้หนูนะหนูก็จะไม่ต้องมานั่งมอไซค์ไปอย่างนี้หรอกหนูจะได้ปั่นจักรยานไป
ถ้าข้างหลังมีนั่งทำไมไม่นั่งล่ะ
ไม่ เอาหนูนั่งอย่างนี้ตั้งแต่หนูหนึ่งขวบแล้วนะแม่ โอ๊ยแม่หนูนั่งมาสิบห้าปีแล้วนะ
เดี๋ยวไป จอดตรงนู้นก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน
หุยสวยอ่ะ
โอ้ย รำคาญจริงเลย
หุยอะไรนะ แม่หนูขอไปดูใกล้ๆหน่อยสวยมากมันสีรถเราเลยแม่ หุย
สวย
หุยดูสิมีไฟลงไฟเลี้ยวมีเกียร์มีแต่ด้วยหุย หุยคุณแม่หนูอยากได้
เบื่อจริงเลย
ขอดูไฟท้ายหน่อยสิ อุ้ยแม่ดูนะ เนี่ยหนูไปดูในรีวิวมาแม่
ของเขาหรือเปล่าเขาเล่นของเขานั่นสัญญาณการขโมยหรือเปล่า
ดีมาก ไม่ใช่มันเป็นไฟเลี้ยว
สัญญาณการขโมย
ไม่ใช่แม่มันเป็นไฟเลี้ยวอุ้ยอะไรอ่ะ ปิดก่อนแม่หนูอยากได้มากเลยเวลาหนูมีนะหนูจะปั่นไปซื้อขนมแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปส่ง
มันแพงนะเนี่ยมันแพง
ไม่แพงหรอกแม่รุ่นเนี้ยแค่ห้าพันหกพันบาทเอง
ไหนลองนิดลองนิดค่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยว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  เจ้าของเขาไม่อยู่มั้ง
ไม่มีใครอยู่หรอกแม่
ลองลองสิอ่ะลอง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 
มันจะสูงเกินไปไหมอะแม่
ลอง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  คันนี้ไม่เอาเหรอเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาแม่ แม่ช่วยหนูก่อนสิหนูขึ้นไม่ได้
ไม่เอาเหรอ เกิดมาเตี้ยก็เตี้ย
โอ๊ย
โอ้ยเอาเอา
แม่จับ
เตี้ยแล้วยังอยากได้อีกเอาเอา
แม่จับแม่ค่ะหนูไม่
เอาก็อยากได้เอา
แม่เข็นแม่เข็นหนูแม่เข็น
หุย
เข็นเลยแม่เข็นเลยอุ้ย
หุย
ขาหนูไม่ถึง
เอาขาขึ้น
โอ้
ทีนี้หนูปั่นแล้วนะ แล้วมันเตี้ยเกิดมาเตี้ยทำไมเนี่ย
ก็หนูขาสั้นน่ะ
มันจะขาสั้นเหรอเฮ้ยเตี้ย
ไปไปไป
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยสนุกมากเลยแม่ สนุกเธอเหนื่อยฉัน โอ้ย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 
สบายโล่งไปหมดแล้วตอนเนี้ยเอ้ย
พี่หยก มีคนมาปั่นจักรยานพี่หยกอะ
ไหนเกล
นู่นนะเฮ้ยฮะ
ฮะ จักรยานพี่ แล้วมันปั่นทำไม
ไม่รู้จะไปรู้ไหมเขามาขโมยเหรอ
เออดูทรงก็ไม่น่าใช่ขโมยนะ เหมือนคงอยากได้มากกว่าแหละ เฮ้ยเอางี้ เคยดูไอ้นี่ไหมไอ้ละครสอนใจอ่ะไอ้ที่มันถ่ายรถอ่ะเออนั่นแหละเออเดี๋ยวเรายืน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 เงียบเออยืนเงียบแล้วแบบทำทรง น้องจักรยานสวยดีนี่นี่เป็นไงอัจฉริยะ
โอเคได้เลย
ตามนั้นไอ้น้องตามพี่มา
โอ๊ยแม่แม่เบาๆสิแม่
โอ้
แม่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 อันนั้นใครอะเจ้าของเขาหรือเปล่า
โอ้อะไร ไม่รู้อ่ะยืนดูตาแป๋วเลย
แม่ของเขาหรือเปล่า
อุ้ย
หุยอะไรอะ
ลงสิรออะไรล่ะลงสิ
โอ๊ยแม่ ก็ช่วยหนูหน่อยนี่
อุ้ยฉันเลยเบื่อเธอจริงๆเลย
โอ๊ย
เอาน้องจักรยานสวยดีนี่ครับแหม เป็นไง
สวยไหมคะ
พอสนุกไหม
ก็สนุกดีนะ
ลื่นไหมลื่นไหม อ
อืมื
ม
ทำไมอะเกี่ยวอะไรกับเธออะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวอะไรมากเขาก็พอดีตังผมซื้อเองอะครับ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
อ้าวเหรอ
ขอบขอบ
โอ๊ยป้านึกว่าจอดตรงนั้นแน่นึกว่าเช่า
ใช่ค่ะนึกว่าเช่ามันจอดกับคู่สี
อ๋อนึกว่าเช่าอ๋อ
โอ้ถึงว่ามันสแกนไม่ได้เนาะเนี่ยเนี่ย
เขียว
อ๋อนึกว่าเช่าอ๋ออ๋อแหมนึกว่าเช่าไหนสแกนไหนตรงไหนมีสแกนบ้างป้า
ถึงว่า ไม่ได้อ่ะ
ก็มันไปจอดข้างสีเขียวไ
ฮัลโหล
เนี่ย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 นึกว่าตรงนี้สแกนไงเนี่ยถึงว่ามันสแกนไม่ได้เนี่ย
ง
โอ
ป้า
เหร้อ แหม
ของเธอ
จะดูสลิปที่ผมโอนเงินไหมล่ะ
ของเขา ของเขา
ก็แม่นั่นแหละเอามาเองไม่เกี่ยว
แหมตัวก็เตี้ย
บ๊ายบาย
แม่คนเอามา
เอาจะไปเลยครับเอา
อิตาลากิมาส
อ้าว
เอา
ป้า
เอาป้าไม่ปัดอีกเลยเอาเอาไปแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าว โอ้ ทำส่งปั่นเออตัวก็เตี้ยขาก็สั้นตัวก็ป๊อก
ไอ้ป๊อกล็อก
ไอ้น้อยไอ้ป๊อก แหมทำทรงจะปั่นจักรยานส่งกับพี่เนาะ ไปเกลกลับบ้านไปนอนต่อดีกว่า
ไป
พี่จะไปตีดอทต่อละ
พี่คะช่วยด้วยค่ะคนจะคลอดลูกตรงนั้นนะคะ
ไหน
เฮ้ยคนเขาโลก
คนคนรู้เหรอ เออ
อ๋อครับ
มีคนจะคลอดครับ ซอยสิบเอ็ด
พี่คะพี่คะช่วยด้วยค่ะคนจะคลอดลูกตรงนั้นนะ
อะไร ครับ
ไหน
คะ
เฮ้ยคนเข้าโลก
คุณคนรู้เหรอ
ช่วย
เฮ้ย
ป้า
ด้วย
เป็นอะไรไหมครับ
คะเป็นอะไรหรือเปล่า
โทรหารถพยาบาลไม่ติดเลยทำไงดี
ท้องปวดท้อง จะคลอดแล้วโอ๊
โทรศัพท์ไหมโทรซิ
ย
ไปอย่าเบง
โทรซิ
จะคลอดแล้ว
ป้าห้ามเบงห้าม
ป้า
ป้า
ห้ามเบง
ฮัลโหลครับ
ลองลองโทรหาสิ
อ๋อเอาฮาวาเอียนครับ
ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย
บางกอก
ไม่ไหวแล้ว
โทรหาคุณหมอ
อ๋อคุณหมอครับมีคนจะคลอดลูก ครับผม ซอยคนจะคลอดครับซอยสิบเอ็ด
เร็วๆสิ
ไปเบงเบง
อ๋อนี่สิบเอ็ดสิบสองครับ
จะออกแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ้ยขอโทษครับโทรผิด ฮัลโหลครับ ครับผม ใช่ครับ
เร็วป้าป้าเร็ว
เดี๋ยว
โอเคครับโอเค
ออกยังออกยัง
หัวจะโผล่แล้วหัวจะโผล่
โอ๊ย
นะครับจะคลอดลูกนะครับ
แล้ว
ออกยังเร็วเร็ว
กำลังมากำลังมา
กำลังมา
ร้อนอย่างเงี้ยแม่อยู่ไหนเนี่ยนับตั้งแต่เมื่อเช้าตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่นใครอ่ะเขามุมดูเลยกันอ่ะ
ไหนเฮ้ยเดี๋ยว
อ่าคนเยอะๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสื้อมันดูคุ้นๆอ่ะ หายแล้วไปหาแม่เร็ว โอ้ยแม่อะไรเนี่ย
ปวดท้องปวดท้อง
แม่คุณเหรอแม่คุณปวดท้องจะคลอดแล้วเนี่ย
จะคงจะคลอดอะไรแม่ผมท้องเสียจะคงจะคลอดอะไรแม่ผมท้องเสีย
ยก ยก อะไรมาทำไมเนี่ย
เอาก็แม่นะตั้งแต่เมื่อเช้า
โอ้ยพี่จะมาทำไมตอนนี้เนี่ยโอ๊ย
อ้าว
อ้าวพี่นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่แต่
ฉันกำลังจะคลอดลูกกำลังจะคลอดลูกเลยเธอนี่ชอบทำแผนฉันแตกตลอดเลยนะ
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรเนี่ย แล้วแม่ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยไม่อายคนอื่นบ้างเลยเนี่ย
ไปหลอกไปหลอกชาวบ้านเขาทำไมเนี่ย
เออ
ไม่ได้หลอกฉันกำลังซ้อมละครแล้วพวกเนี้ยเข้ามาพอดี
ละครบ้าอะไรเนี่ยแม่เป็นนักแสดงที่ไหนเรา
เธอ เธอได้ตลอดเธอสองคนนี่ตลอดเลย
โอ้ ตลอดอะไรแม่เนี่ยตลอดเลยทำอะไรเนี่ย แต่พี่ขอโทษด้วยนะพอดีแม่พี่มันเป็นอย่างนี้แหละปกติ เออ
แม่โหดูดิเนี่ยโหหนูพวกหนูนะ
คนเดิมปะเนี่ยพี่ใหม่
อะไรเนี่ย
ไปแสดงละครได้เลยนะลูก
ครับแล้วผมโทรเรียกรถพยาบาลแล้ว
เอายกเลิกไปเลยเธอจะเลิกเรียกทำไมเนี่ย
ละครละครอะไรแม่เขาจะคิดจริงอยู่
อะไรของคุณป้าเนี่ย
จริง
แล้ว
อุ้ยฉันรำคาญเธอแผนฉันแตกเพราะเธอนะยก
โอ้ยผมก็รำคาญพ่อแม่ไปเงี้ย
ไปละ
เอาเอา เอองั้นพี่ขอโทษนะไปไปไป
ขอโทษครับขอโทษครับไปแล้วไปแล้ว
โอ้เสื้อก็โอ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะคุณป้า
แล้ว อะไรของป้าเราไม่รู้เรื่องไปเลยค่ะ
ไปเถอะไปเถอะ อะไรก็ไม่รู้
ก็เล่นเหมือนได้